มโรงซักใช้นะคะถามว่าทำไมเอามาแอดในนี้คือมันมีลูกค้าที่เขาเป็นกิจการซื้อใช้พี่ก็เลยต้องเอามาลงนิดนึงว่า ตัวด่างเสริมตัวนี้ค่ะ เหมาะกับผ้าที่เปื้อนพวกกันแดดแล้วก็ครีมทาผิวเดี๋ยวนี้ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายไม่จำเป็นต้องเป็นชายหาดนะโรงแรมอยู่ในภูเขาอยู่ในน้ำตกก็มีปัญหาผ้าปูที่นอนหรือว่าผ้าเช็ดตัวเปื้อนกันแดดเยอะครีมทาผิวก็เปื้อนเยอะหรือเปื้อนตัวที่เป็นดวงน้ำใสๆบนผ้าที่เป็นผ้าปูที่นอนเนี่ยเยอะพี่ก็เลยต้องเอาตัวนี้ลงมา จำหน่ายนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีความยากอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่ามันมีข้อจำกัดคือตัวถังซักมันอาจจะต้องเป็นถังซักรุ่นที่เป็นสแตนเลสนิดนึงจึงเหมาะกับน้ำยาตัวด่างตัวนี้มันจะเข้าไปเป็นบทบาทซักร่วมกันกับตัวที่เป็นผงซักฟอก น้ำยาซักผ้าก็ได้ผงซักฟอกก็ได้ใช้เพียวๆไม่ได้นะคะตัวน้ำยาด่างเสริมตัวนี้มันจะมีความสามารถในการที่จะไปขยายตัวใยผ้าแล้วก็เข้าไปดึงไอ้ตัวที่เป็น ความเหลืองของตัวครีมกันแดดนะคะให้หลุดออกมาจากผ้าปูที่นอนหรือว่าผ้าเช็ดตัวนะคะแล้วถ้าเกิดว่า ผ้าที่คุณจะซักนั้นน่ะมันดันเป็นผ้าเช็ดตัวที่เป็นผ้าสี แนะนำนิดนึงอย่าเทลงไปบนกองผ้าที่เป็นผ้าสีโดยตรงกรุณาเทลงไปในช่องที่เป็นของช่องน้ำยาซักผ้าของตัวลิ้นชักเครื่องเท่านั้นนะคะประมาณนี้เนาะตัวด่างเสริมตัวนี้นะคะ มีความสามารถดีตรงที่ว่ากรณีที่ผ้าใช้เกินปีไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีความหมองแบบ เวลาเรามองตาเปล่าไปเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งผ้าปูแบบ5ฟุตหรือ6ฟุตเนี่ยค่ะมันจะมี ปัดไปทางขวาเพื่อดูความคิดเห็นเพิ่มเติม มันจะมีความไม่ขาวมันจะมีความขาวที่ไม่เสมอกันบางมุมตรงเคยเห็นไหมว่าบางทีเนี่ยนอนตรงคนส่วนใหญ่เวลาปูเตียงเขาก็จะนอนตรงกลางรอยดำที่เกิดจากเหงื่อใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีมันก็อาจจะมีแบบคราบดินคราบอะไรอย่างเงี้ยหลุดลอดเข้าไปมันจะเปลอะหรือดำคล้ำพิเศษตรงบริเวณกลางๆผืนของผ้าปูที่นอนนะคะ มันจะไปทำให้ น้ำยาด่างเสริมตรงนี้จะมีบทบาทไปทำให้ความขาวของผ้าเนี่ยมันเสมอกันทั้งผืนเลย แล้วผ้าที่มันใช้เกิน2ปีไปแล้วเนี่ยแบบโอ้โหบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วย สารฟอกขาวซึ่งเข้าใจกันส่วนใหญ่ว่าการใช้สารฟอกขาวมากๆการใช้ไปนานๆการใส่ไปเรื่อยๆทุกวี่ทุกวันนะคะมันจะทำให้ผ้าเนี่ยมันคงความขาวใสซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหารู้ไหมว่าตัวน้ำยาที่เป็นด่างเสริมตัวนี้ค่ะมันมีบทบาทที่จะไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีกว่าแล้วก็ไม่ทำให้ผ้าเนี่ยขาดนะคะอันนี้คือข้อที่ดีกว่าตัว น้ำยาฟอกขาวความแตกต่างนิดนึงบอกความแตกต่างนิดนึงระหว่างตัวนี้กับตัวน้ำยาฟอกผ้าขาวหรือว่าผงฟอกผ้าขาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้น้ำยาตัวนี้ควบคู่กันไปกับน้ำยาซักผ้าเรื่อยๆเป็นงานซักประจำวันเนี่ยมันก็จะทำให้ ผ้าที่ใช้ไปเกิน2ปีเนี่ย ขาวเสมออยู่เหมือนเดิมแล้วก็รื้อฟื้นหรือฟื้นฟูความขาวที่มันเคยขาวเนี่ยกลับมาให้มีความขาวหรือว่าคราบสกปรกมันหลุดออกไปนะคะตัวที่2 เดี๋ยวนะขออนุญาตเปลี่ยนการปักหมุดนิดนึง ตัวที่2เนี่ยพี่ทำเป็นขนาดที่เล็กลงไปอีกนะคะ เปลี่ยน